งู งูเห่า มันกัดฉัน ช่วยด้วย
เลขที่ออก 999999
ฝันเห็นงู ตามความเชื่อไทย ฝันเห็นงู มักเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักและโชคลาภ เช่น ฝันเห็นงูใหญ่ ถือเป็นลางดี จะได้รับโชคลาภทางการเงิน และฝันเห็นงูเหลือม หมายถึงคนโสดอาจได้พบเนื้อคู่ แต่หากฝันว่าโดนงูกัด ถือเป็นคำเตือนให้ระวังคนใกล้ชิดที่จะนำปัญหามาให้ เลขนำโชค 5 6 8 9 และ 22 11 305 632 หมายเหตุ ฝันว่าโดนงูกัด ควรระมัดระวังคนใกล้ชิด ไม่ควรไว้ใจมากเกินไป